กลับมาแล้วเหรอคะคุณพี่
มุกเก่าไปปะ
อุ๊ยเหรอคะ แต่ฉันว่า ไม่นะ
สร้อย เธอมีสร้อยเส้นนี้ได้ยังไง
ดูสิคะคุณพี่ ว่าสามีของเราสองคนเนี่ย เท่าเทียมกันมากแค่ไหน ถ่ายรูปต่อได้เลยค่ะ
ใช่ไหมครับก็นะครับหนึ่งสอง
อะคุณพี่ยิ้มสิคะ นักข่าวอยู่นะคะ
ถ้าไม่อยากลงข่าวหน้าหนึ่งเสียชื่อนางเอกดัง ก็ไปเคลียร์เป็นการส่วนตัว วันนี้งานสำคัญนะครับ สวัสดีครับ ถ่ายรูปผมกับคุณยอดได้เลยนะครับ ผมสองคนถือว่าเป็นตัวแทนของ NY Group และก็ Deluxe ที่จะเจรจาร่วมทุนกันวันนี้ครับไปกับผม
เดี๋ยวถ่ายคู่นี้ไปก่อนก็ได้นะคะ ถ่ายตรงนี้ก่อนเลยค่ะ ดีแล้ว เชิญค่ะเชิญค่ะยอดลูก ยิ้มหน่อยนะ ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย
เฉิดคุณทำบ้าอะไรอะ
ฉันไม่ได้ทำอะไรซะหน่อย ก็แค่สร้างซีนเล็กๆ น้อยๆ ให้เมียคนดังของคุณ ดังเพิ่มขึ้นไปอีกไง
แล้วไปเอามาจากไหนเนี่ย
เอ้านี่นาจำไม่ได้เหรอ ก็นาเป็นคนซื้อสร้อยเส้นนี้ให้เฉิดเองไง นาเอาสร้อยเส้นนี้มาให้เฉิดที่บ้าน ก่อนที่จะให้คุณพี่ซะอีก
พูดอะไร พูดทุเรศทุเรศอะไร
พูดในเรื่องที่คุณพี่ไม่รู้ไงคะ
ไม่รู้เหรอ
นี่งานสำคัญนะครับ อย่ามีเรื่องกันเลยวันนี้ ผมต้องพาคนของผมไปทำงานตามหน้าที่แล้ว
ถามสามีของเราดูเอาเองนะคะ
ยอดพอได้แล้วยอด ผมขอร้องน่ะ
ขอเหรอ ขอเหรอ
ยอด นี่คุณฟังผมก่อนได้ไหม ผมซื้อสร้อยเส้นนี้ให้คุณคนเดียวจริง ๆ
หยุดโกหกหน้าด้านๆได้แล้วนะ
นี่คุณดูไม่ออกเหรอว่าเขาตั้งใจปั่นหัวคุณน่ะ เขาอาจจะเห็นคุณใส่สร้อยเส้นนี้จากสื่อแล้วก็ตั้งใจจะยั่วคุณน่ะ คุณอย่าไปเต้นตามเกมเขาได้ไหม
หุบปาก ยอดจะไปถามมันเอง
ยอด
มานี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูยอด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 ฟังพ่อก่อนเราไม่
มานี่อีต่อแหละ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยคุณยอด
มานี่
คุณยอดคะฉันเจ็บนะคะ
ยอด
คุณยอด คุณพี่เจ็บนะคะ
บอกมาเดี๋ยวนี้เลยนะ ว่าเธอได้สร้อยเส้นนี้ได้ยังไง บอกมา
ก็ผัวของเราไงคะ
พอได้แล้วเชิญ เลิกสร้างเรื่องปั่นหัวคุณยอดได้แล้ว คุณก็รู้ว่ามันไม่จริงอ่ะ ผมไม่ได้ซื้อสร้อยเส้นนี้ให้คุณแน่ๆ ไม่มีใครเขาเชื่อคำพูดลอยๆของคุณอีกแล้ว
ก็จริงนะนา ถ้าแค่พูดลอยๆ เนี่ย ก็เหมือนคนบ้า คงต้องมีหลักฐานให้ชัดๆ สินะ จัดให้ค่ะ
ว่าเธอจะเคยเป็นใคร จะพา.